ครับตอนนี้เป็น Huawei Watch Fit 4นะครับของ Huawei นะครับ นี่ครับหน้าตานะครับเพื่อนๆสามารถดูคลิปเต็มได้นะครับ ในคลิปนี้เรามาดูในส่วนของเมนูหลัก ให้เรากดปุ่ม ด้านข้างที่เป็นปุ่มหมุนนะครับ หนึ่งครั้งนะครับปลุกหน้าจออยู่นะครับ เมื่อหน้าจอปลุกอยู่นะครับเราแตะ ด้วยการกดนะครับไม่ใช่แตะนะครับเข้าไป เป็นการกดปุ่มหนึ่งครั้ง เราสามารถเลื่อนดูเมนูได้นะครับ หรือว่าจะหมุนก็ตามแต่นะครับได้เช่นเดียวกันนะครับ เราสามารถเปลี่ยนเป็นรายการได้นะครับนอกเหนือจากไอคอนรายการนี้นะครับ ให้เลื่อนลงมาล่างสุดนะครับก็จะมีตัวรายการนะครับ นะครับ ดูรายการนี้ก็ได้นะครับ นะครับตัวเมนูหลักของ Huawei Watch Fit 4นะครับ